สวัสดีค่ะ สิบ วิธีในวันนี้ที่จะนำเสนอนะคะ คือ สิบ วิธีดับกลิ่นปากค่ะ ปัญหากลิ่นปากนะคะ จัดได้เป็นเป็นปัญหาที่ร้ายแรงและน่ากลัวที่สุดเลยนะคะของมนุษย์ เพราะมันส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราและคนรอบข้างมากๆ วันนี้เลยอยากให้มาดูกันค่ะว่าเรามี สิบ วิธีดับกลิ่นปากแบบไหนบ้างที่เห็นผลเร็วที่สุดค่ะ เพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นใจให้คุณกันด้วย มาดูกันเลย วิธีที่หนึ่งนะคะ ควรดูแลรักษาสุขภาพโดยการแปรงฟันค่ะ เป็นประจำอย่างน้อยวันละสองครั้ง ทุกเช้าและก่อนนอน หรือระหว่างมื้ออาหารค่ะ วิธีที่สองค่ะ ให้ใช้ไหมขัดฟันทุกครั้งหลังแปรงฟัน เพราะการแปรงฟันก็ไม่ใช่ว่ามันจะสะอาดสักทีเดียว หรือใช้หลังรับประทานอาหารต่างๆในแต่ละมื้อก็ได้ค่ะ วิธีที่สามนะคะ ให้ขูดลิ้นเป็นประจำหลังแปรงฟันค่ะ เนื่องจากนะคะบริเวณลิ้นเนี่ยค่ะ เป็นแหล่งสะสมของแบคทีเรียต่างๆเลย เป็นสาเหตุของการเกิดของกลิ่นปากกันด้วย วิธีที่สี่นะคะ คนเรามักจะละเลยค่ะ คือให้หมั่นไปขูดหินปูนเป็นประจำทุกครึ่งปีหรือหกเดือนนะคะ ลองเข้าร้านคลินิกทันตแพทย์บ้างค่ะ เพื่อขูดหินปูนกันนะคะทุกคน วิธีที่ห้านะคะ ให้ดื่มน้ำเปล่าที่สะอาดนะคะ โดยจิบเรื่อยๆ ให้ได้อย่างน้อยวันละไม่ต่ำกว่าแปดแก้ว เพราะจะช่วยลดจำนวนแบคทีเรียในช่องปากลงได้ค่ะ วิธีง่ายๆเลยนะคะ วิธีนี้ลองทำกันดูค่ะ วิธีที่หกค่ะ หลีกเลี่ยงการทานอาหารประเภทเครื่องเทศนะคะ เช่น กระเทียมเนยแข็งหรือหอมใหญ่เป็นต้นค่ะ เพราะเป็นสาเหตุการส่งกลิ่นปากที่ไม่ดีออกมาด้วยค่ะ วิธีที่เจ็ดค่ะ คือการลดรับประทานอาของหวานนะคะ เช่น ลูกอม หรืออาหารที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะมากๆ เนื่องจากเป็นสาเหตุของฟันผุอีกด้วย วิธีที่แปดค่ะ คือการหลีกเลี่ยงดื่มชาหรือกาแฟ รวมทั้งงดดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ค่ะ เพราะเป็นสาเหตุของกลิ่นปากได้เช่นกัน วิธีที่เก้านะคะ หมั่นไปพบทันตแพทย์เพื่อตรวจเช็คสุขภาพช่องปากและฟันประจำอย่างสม่ำเสมอค่ะ วิธีที่สิบเลยค่ะ วิธีสุดท้ายแก้ด้วยปลายเหตุ ให้ลองเคี้ยวใบมิ้นท์หรือใบสะระแหน่จะช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นได้ค่ะ ใครชอบวิธีไหนนะคะ ลองไปใช้กันดูค่ะ ถ้าได้ผลยังไงมาบอกกันต่อกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย